เป็นนักศึกษาครับเรียนอยู่
โอ้โหเรียนอยู่เลยอ่ะนี่เอง
ปี 3ครับ
ปีสามเองเหรอเริ่มต้นเรียนอายุเท่าไหร่18
ปี3ครับ
เซเว่น
ออกจากเซเว่น
ไปทำงานเป็นพนักงานโรงแรม
ไปทำงานพนักงานโรงแรมทำอยู่กี่ปีไอ้น้อง
ครับ ประมาณ 4-5 เดือนครับ
เฮ้ยแล้วมันจะถาม
แสดงว่าอยู่เซเว่นนานเว้ยแสดงว่าอยู่เซเว่นนาน
พออยู่โรงแรมแค่30เดือน อยู่เซเว่น10 ปี ใช่ไหม
มีเมียไหมยังไงมีเมียป่ะ
ก็เคยมีครับก็เคยมีครับ
เจ๊งไป
เมีย
เจ๊งไป
เจ๊ง
เจ๊ง
เมียไม่ใช่การลงทุนจะไปเจ๊งได้ไง
ไหน
แล้วตอนนี้มีเมียอีกกี่คน
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเลยนะอ๋อ
ครับ
ใช่ไหม
เคยเป็นนักร้องไหม
ก็เคยไปร้องที่วงที่บ้านครับ
เป็นนักร้องรับจ้างว่างั้นเถอะ
แต่เคยไปไม่บ่อยครับ2 ครั้งครับครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนทั้งชีวิตเคยไป2 ครั้งแต่มีใครบอกไหมว่าเสียงเราเหมือนมนแคนแก่นคูน
ไม่มี
ไม่มี
ไม่
ก็
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน